สำหรับคนที่ตั้งใจวางแผนจะออมเงินนะครับแต่ออมไม่ได้สักทีวันนี้ผมโค้ชหนุ่มมีเทคนิคการบริหารเงินให้มีเหลือออมมาฝากกันนะครับเป็นเทคนิคง่ายๆ4ข้อลองเอาไปใช้กันดูครับ1ก็คือเรื่องของการหักออมก่อนใช้จ่ายนะครับหลายคนเนี่ยจะคุ้นชินกับการใช้เงินไปก่อนเหลือเท่าไหร่ค่อยออมซึ่งวิธีการนี้เนี่ยจะทำให้เราออมไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ออมสักทีนะครับเขาบอกว่าเงินที่มองไม่เห็นเนี่ยคือเงินที่เราไม่ได้ใช้นะครับดังนั้นหักออมก่อนใช้จ่ายไปเลยและถ้าใครเป็นพนักงานประจำนะครับพยายามทำการหักออมก่อนใช้จ่ายให้เป็นอัตโนมัติไปด้วยก็จะยิ่งเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการออมเนี่ยบอกได้เลยครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรครับพนักงานกินเงินเดือนนะครับเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้าแม่ค้าฟรีแลนซ์ทุกคนสามารถออมได้หมดแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากการหักออมด้วยเงินเยอะๆนะครับเอาเงินที่เราหักออมพอไหวแล้วก็เน้นเรื่องของการหักออมแบบสม่ำเสมอแบบนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เราออมได้จริงๆมากกว่านะครับ2ก็คือเรื่องของการวางแผนการใช้จ่ายให้ชัดเจนครับพวกเราเคยไหมเดินเข้าห้างสรรพสินค้ากะว่าเดี๋ยวจะไปดูเฉยๆนะครับเดี๋ยวจะไปแวะดูสินค้านู่นนี่นั่นสุดท้ายกลับออกมาของเต็มมือเลยนะครับลักษณะแบบนี้เกิดจากการที่เราไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะครับดังนั้นการทำเรื่องของงบรายรับรายจ่ายให้เรารู้ได้ว่าเดือนหนึ่งจะใช้จ่ายกับอะไรได้บ้างใช้จ่ายได้เท่าไหร่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากนะครับแล้วก็อย่าลืมคอยจดบัญชีไว้ด้วยว่าแม่ตั้งงบไว้อย่างดีสุดท้ายแล้วทำได้จริงหรือเปล่านะครับความชัดเจนในการวางแผนการใช้จ่ายนะครับจะช่วยเพิ่มโอกาสในการออมให้กับเราได้นะครับ3ครับ พยายามอย่าสร้างภาระหนี้เกินความจำเป็นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่โยงกันอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีหนี้เยอะเกินไปเงินผ่อนชำระหนี้ก็จะสูงแล้วก็ทำให้เราออมเงินได้น้อยตามไปด้วยนะครับดังนั้นก่อนที่จะเป็นหนี้อะไรเนี่ยอย่าลืมเช็คดูก่อนนะว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องใช้จริงหรือเปล่านะครับถ้ามันเป็นแค่ความอยากแล้วก็เบรกมันไว้บ้างก็ดีนะครับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นก็ลองพิจารณาให้ดีว่าแค่ไหนถึงจะเหมาะสมนะครับการควบคุมปริมาณหนี้ไม่ให้มากเกินไปก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เราออมได้มากขึ้นนะครับ 4 ครับระวังค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดจากเหตุไม่คาดฝันนะครับต้องบอกเลยว่าในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยมีความเสี่ยงมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงที่มากับเรื่องของสุขภาพนะบางทีดูแลตัวเองดีแต่ว่าก็ยังเจ็บป่วยได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆด้วยก็อาจจะเกิดขึ้นกับเรานะครับและเมื่อความเสี่ยงต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุเราจะมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่นะครับถ้าเกิดเรามีเงินเก็บออมอยู่ก็ดีนะครับแต่ว่าแหมก็น่าเสียดายนะครับถ้าจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ไปกับเรื่องพวกนี้ดังนั้นการวางแผนการจัดการความเสี่ยงเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็จะช่วยเราทำให้มีโอกาสในการออมได้มากขึ้นนะครับเรื่องของการจัดการค่าใช้จ่ายจากเหตุไม่คาดฝันนะครับวันนี้ผมมี ประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วงมาเล่าให้ฟังกันครับ ประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วง ถือว่าเป็นแนวคิดใหม่นะครับ เพราะว่าเป็นประกันชีวิตที่มาพร้อมกับความคุ้มครองสุขภาพ คุ้มยังไงมาดูกัน 1. กรมธรรม์เดียวดูแลครอบคลุมถึงคนที่คุณรักในครอบครัวนะครับ สามารถแชร์วงเงินค่ารักษาพยาบาลได้สูงสุดถึง 5 คนนะครับ ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอามาได้ครบเลยนะ 2. ไม่ว่าจะเคลมเยอะเคลมน้อยก็ยังได้เบี้ยคืนครบ 100% เมื่อครบสัญญา 3. ครอบคลุมครบทุกด้าน OPD IPD ทำฟัน สายตา วัคซีน ตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ยังคุ้มครองเพิ่มเติมกรณีเจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง 3 โรค ได้แก่ โรคมะเร็งระยะลุกลาม กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันจากการขาดเลือด แล้วก็โรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันนะครับ นอกจากนี้ยังได้รับเงินชดเชย กรณีพักรักษาตัวในโรงพยาบาลในฐานะผู้ป่วยในตั้งแต่ 500 บาทถึง 15,000 บาทต่อวัน 4 นะครับ สมัครง่ายไม่ต้องตรวจสุขภาพ เพียงแค่ตอบคำถามสุขภาพ 3 คำถามเท่านั้น และพิเศษกว่านั้นนะครับก็คือ 5 ครับ หากไม่เคลมเนี่ยเราสามารถสะสมวงเงินค่ารักษาพยาบาลไปใช้ในปีถัดไปได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลนะครับ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ www.opd คืนเบี้ยครบ .com นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานธนาคารนะครับ ที่มีลายเส้นมาช่วยตอบคำถามนะครับ รับประกันได้เลยว่าได้ข้อมูลครบถ้วนและถูกต้องแน่นอนนะครับ หรือจะไปสอบถามที่ SCB ทุกสาขาก็ได้นะครับ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเทคนิคการบริหารเงินให้เหลือออมนะครับ 1. หักออมก่อนใช้จำไว้เลยว่าเงินที่ไม่เห็นคือเงินที่ไม่ได้ใช้นะครับ 2. ครับวางแผนการใช้จ่ายให้ดี วางแผนให้รัดกุมนะครับจะได้ไม่มีเงินรั่วไหลนะครับ 3. ครับอย่าก่อหนี้เกินตัวนะเพราะว่าการก่อหนี้เกินตัวก็จะทำให้เรามีเงินผ่อนชำระหนี้ในปริมาณที่สูงผ่อนชำระหนี้เยอะเงินออมก็น้อยตามไปด้วยนะครับแล้วก็ 4 ครับดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุไม่คาดฝันอย่างเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็การเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่งประกัน OPD คุ้มเงินอยู่ครบจบหายห่วงก็น่าจะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งฝากไว้นะครับแล้วลองเอาไปใช้ดูนะครับนี่คือเทคนิคการบริหารเงินให้เหลือออมสไตล์โค้ชหนุ่มครับ